เพื่อเป็นการกระตุ้นอัตราการฉีดวัคซีนให้สูงขึ้น เทศบาลเมืองผิงตงจึงดำเนินโครงการแจกเงินสด 500 เหรียญไต้หวัน ให้สำหรับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันแรก ประชาชนในพื้นที่จึงค่อนข้างกระตือรือร้น และรู้สึกว่าการไม่ต้องลงทะเบียนนัดหมายฉีดวัคซีน สามารถเดิน walk in เข้าไปฉีดได้เลยนั้นสะดวกสบาย และยังได้รับเงินสดอีกด้วย ส่วนที่เมืองเจียอี้จัดโปรโมชั่นฉีดวัคซีนแถมข้าวสารทำซูชิ 2 ถุง ประชาชนต่างรู้สึกประหลาดใจมาก แต่ก็รู้สึกว่าวัคซีนและข้าวทั้งสองอย่างนั้นต่างก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริง ภายในกองอนามัยเทศบาลเมืองเจียอี้จัดตั้งสถานีสำหรับฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา มีประชาชนจำนวนเล็กน้อยมาเข้าคิวรอตั้งแต่เช้า เจ้าเหวินหวาผู้อำนวยการกองอนามัยเมืองเจียอี้ระบุว่าแจกเพียง 1,000 ชุดเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย ขณะที่โครงการฉีดวัคซีนแจกเงิน 500 เหรียญไต้หวันที่เมืองผิงตง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 ธันวาคมนี้ที่ศูนย์ฉีดศาลเจ้าตงหลงกง ตำบลตงกัง เริ่มฉีดตั้งแต่เวลา 10:30 น.มีประชาชนที่มาต่อแถวตั้งแต่เช้าก่อนเปิดทำการ ถึงแม้จะแจกแค่ 300 คนแรกเท่านั้น แต่ในช่วง 2 วันแรกที่จัดโปรโมชั่นและทำการฉีด มีประชาชนให้ความสนใจเข้ารับการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก ถือว่าโครงการดังกล่าวเกิดสัมฤทธิ์ผลเป็นอย่างดี รายงานโดยกาญจยากฤษยาคม ทีมข่าว RTI